กราบสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องมาม่านิวตันแล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กันนะครับตอนแรกเข้ามาต้องหมุนสปริงก่อน เพื่อความโชคดี ไม่โชคดีก็โชคร้ายมันมีสองอย่างเย้
หนูได้อะไรมัน
ได้สปริง สามารถทำให้เราเป็น ไอ้สปริงนี้สามารถที่เราทำให้เราไปอยู่สวรรค์ได้ <laughs> แต่เมื่อความชำนาญเราจะไปอยู่สวรรค์ได้
มาครับว่าความโชคดีเราต้องสปรินก่อน
ทำตามหนูอีกแล้วเหรอ โชคเหรอ
แต่ฉันน่ะโชคดีของจริงนะ
โชคดีของปลอมไหม ใช่ไหม ใช่ไหม ถ้าเกิดได้สปริงของหนูก็โชคดีเพราะว่า สปริงมันมีโอกาสได้แค่ ประมาณ 9% ทำไมได้อะไรอ่ะ
เทสอยู่ หมุน ได้สเก็ตบอร์ด
อะไร อ่ะมันเร็วอ่ะนะมันเร็วความเร็ว
ได้สเก็ตบอร์ด
ความเร็ว ความเร็วคือสเก็ตบอร์ด
ได้กระโดดคูณ2
จริงเหรอ
ไปแล้วหนูไปถึงไหนแล้วเนี่ย
90แล้ว
โอ้โหอันโกง
ร้อยอยู่นี่เนี่ยร้อยที่89
โอ้ยบูนบู
ตามเลย
กำลังตามมาอยู่
นี่จริงก็ตามมาเอาไปเท่าไหร่แล้ว
ฮะ
เอาไปเท่าไหร่
5%
50 โล ฮะ
5%
โอ้โห กาก
ป่าเพิ่งออกอ่ะ
นี่ไง เดี๋ยวหนูไปให้ครบใช่ไหมเสร็จแล้วหนูจะได้วนไปกลับไป เอาไปเล่าหนูก่อนนะหนูจะได้วนกลับไปด้วย หนูได้วนกลับไปด้วย
มันจะวนกันมาแล้วไหม
ไม่
หนูถึงแล้วเหรอ
ใกล้ถึงแล้ว
ทำไมหนูถึงเร็วจัง
97%
หนูโกงปะเนี่ย
ไม่หนูเคยเล่นมาก่อน ความชำนาญหนูได้บอกเลยนะเต็ม10ให้100
อืม
ความชำนาญนั้น
ความโม้อะเนี่ย
ตู้ ตู้ชิบติกตาตู้ชิบติกตาตู้ ตุบัน ตอนนี้
มันมีเวลาปะ
ฮะ มีดิ นี่สปริงหนูหมดแล้วแหละ
หมายถึงมันมีเวลาป่ะว่าเราต้องถึงเท่าไหร่
ไม่มี แล้วแต่เรา ใช้เวลาไปแล้ว24 ชั่วโมง
เอาอย่างนี้หนูถึงแล้วหนูทำอะไร
พอถึงก็มันก็วนไปกลับไปหาป๊าป๊าให้
เพิ่ง16%เอง
ฮะจริงเหรอ
รอกัน เดี๋ยวรีบไป กำลังซิ่งเลย
เนี่ยหนูก็เล่นรอเลย
เออกำลังซิ่งเลย
หนูติดไอ้ตรงที่98เนี่ย
อ๋อหนูยังไม่ผ่านนะ หนูก็ผ่านมาแล้ว
ติดที่ 98ผ่านแล้ว เย้ผ่านแล้ว
เออ
ป๊าเราด้วยดิหนูกำลังไป
นั่นแหละ
หาป๊า
ป่าเพิ่ง25เอง
ป๊าเราด้วยดิ หนูจะไป มัน0%อยู่เลย
หนูเริ่มใหม่อ่ะ
หนูกำลังตามป๊าไปละ
เริ่มใหม่หรือแมปใหม่
เริ่มใหม่
เอาทำไมอ่ะ
กำลังไปหาป๊าไง ป๊าเราด้วยโอเคไหม
ป่าก็ไปของป่าเรื่อย
ป๊ารอก่อน
ๆป่าก็ไปของป่าเรื่อย
ฮะ ป๊าเราด้วยดิ ป๊า
ๆรออะไรหนูผ่านไปแล้วป่าก็ไปของป่าเรื่อยๆโอเค
นี่หนูถึง5% ป๊าเราด้วยสิ
ไปเลยตามมาเรื่อย
โอ้ป๊า เราด้วยดิ
ๆเอาเรื่อยๆดี เออ หนูได้ item แล้วอ่ะ ถึงกลับมาเริ่มใหม่
ไม่หนูไม่ได้หรอก มันไปที่นู้นไม่มีอะไรหรอก
ไม่ได้ได้ของอะไรอ่ะ
ไม่ได้ ไปทำไมไม่ใช่ แต่ความชำนาญหนูเต็มนะหนูจะไปถึงอาปาให้ได้
เออ
ผ่านมารวดเดียว ป๊าทางไหนแล้วอ่ะ
39
โอ้ป๊า ที่เราเล่นถึง18ไปเลยอ่ะ
48แล้วเหรอ
18
อ๋อก็เร็วอยู่
รอด้วยสิ
เดี๋ยวไปรอที่เส้นชัย
โอ้ป๊า
เออ
หนู21แล้ว มาดิ
มัน40อยู่เลย
หนูกำลังตามป๊าไปแล้วนะ ลองเลยดิเผื่อมันจะแซง เขาว่าหนูใกล้แซงกัน เราไปถึงเท่าไหร่หนู24นะ
43
หนู24แล้ว
ยากหน่อยฉันก็
ยากหน่อยที่จะไปนู่น แต่ว่าหนูว่าความชำนาญเนี่ย จะทำเพื่อทุกคนนะครับ เดี๋ยวแซง ถ้าเกิดอยากให้ผมแซงกับป๊าทุกคนต้อง กดไลค์กดแชร์เลยนะครับ ผมพยายามเร่งรีบอยู่ เพื่อที่จะแซงกับป๊าให้ได้ เพราะว่าป๊าเป็นตัวตึงไง ตัวเต็งของแบบ Roblox แล้วก็ตัวเต็งอยู่ที่หนึ่งของ Roblox ใน obby อ่ะ นี่ ไปเลยไปเลยไปเลย let's go
เออตก
ผมมาถึงเอาไปถึงเท่าไหร่แล้ว
50
ไปถึง36เร็วอยู่ไหม
เร็วอยู่
เกือบแซงเอาไว้แล้วเนี่ย มาเราไปทางนี้แล้วเราไปสองทาง เลือกไปทางนี้
โอ้
ตายใช่ไหม
<laughs>
หนูแบบหนูไม่พลาดเลยสักนิด เพราะหนูเป็นระดับมือโปรไง หนูระดับมือโปรแล้ว ใครจะมาทำ สถิติหนูได้ แต่ที่จริงพันล้านเลยนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปถึงเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
58
ถึง4 4 5ตามมาไว้อยู่นะ ระวังตัวดีๆนะ
ความ
เพื่อ
ยาก
แป๊บเดียวมันจะแซงออกไปก็ได้
ความยากหน่อยนะ
ไม่อยาก แค่แบบมันเอาไปได้ตามของมดอ่ะ ผมไม่เห็นเอาพักขยับเลย
เฮ้ยข้าต่อให้เฉย
ฉันไม่ติดตัว
ข้าเอาจริงขึ้นมานะ
ไม่ต้องเอาจริงหรอก แค่ออมก็แพ้แล้ว แค่แพ้หนูอะ
65แล้วนะครับโมตโม
65หนูจะ50แล้วจ้ะ หนู คนดูผม48แล้วนะครับทุกคนผม50เลยนะ ผมสาบานเลยผม50แล้ว ผมสาบานเลยผม50อะตอนนี้ เนี่ยเป็นไง 50แล้วป๊าเท่าไหร่
68
ยังกาก เกิดอะไรมาแต่มันเล็ก ยากจริงๆแต่สำหรับผมก็ง่ายนะคะเพราะว่าทำเพื่อคนดู เนี่ยผมต้องทำเพื่อคนดูนะครับ มันก็เลยต้องเป็นแบบนี้ ผมขอเล่นมุมในเพราะมุมในสลับดีกว่า เขียวมันนิดนึง บ้าเห็นหนูไหม
ไม่เห็นหรอก
กำลังตามหลังหนูไปอ่ะ
70แล้ว
ฮะ
หนูเท่าไหร่แล้ว
55ไว้อยู่ วัยรุ่น ครึ่งเดียวของป๊า ใช่ไหม ครึ่งเดียวของป๊านะ บ้าจะแพ้ก็ได้ อันนี้หนูแค่หอนให้ หอนข้อให้เฉยๆนะเนี่ย เนี่ยหนูก็อ่อนข้อนะนี่อ่ะ ผมก็เลยให้แพ้ๆเยอะหน่อย
เออ
ให้ป๊านำโด่ง มันจะตามไป ป๊าไม่รู้จักหนูสักแล้ว ฉายา
ตัวยาอะไร
ไอ้หนุ่มกล้ามแดง
อืม
ไม่มีใครสู้ผมได้หรอก ปูน รถแสดงเตะขาไม่หนึ่งที แม่รถดีคิดถึงรถดี <laughs> เอารถดีหยอดใส่ปาก คุยไม่พลาดสักนิดเดียว
80แล้วนะครับ
ฮะ64นะครับ65นะครับ66แล้วนะครับ66เฮ้ย67มันยากว่ะ กินแหละไปเท่าไหร่แหละ
83ใกล้แล้วใกล้แชมป์แล้ว
สบายสบาย ไปเพิ่มความเร็ว นี่ไงหนูมีเสียงด้วย
สวยมาก
เสียงรถ หนูขี่ล้อเดียว ป๊าหนูขี่ล้อเดียวจริงไหม ไงขี่ล้อเดียว
เอาหนูขี่มอไซค์อ่ะ
ขี่ล้อเดียว ป๊าดู
เฮ้ยโกงอ่ะ
ป๊า ขี่ล้อเดียว
แอบเติมอ่ะ
ก็มัน 2,000น่ะ
แอบเติมอ่ะ
ไม่มัน2,000
คืออะไรสักมัน
เงินนี้นี่ ป๊าเนี่ยป๊านี่
อืม ป้ามีอยู่200เอง
เฮ้ย
ป้าแต่ป้า95แล้วนะครับ
ผม71แล้วแต่ เพราะว่า ผมช้า
เดี๋ยวข้าไปรอในสนามสเก็ตบอร์ดนะ
ป๊าป๊าหนูบอกว่าให้รอด้วย
ก็จะไปรอในสนามสเก็ตบอร์ดนะ
ไม่เอา อยากให้ป๊าจอยด้วยอ่ะ ใช่ไหม
ได้ได้เดี๋ยวรอตอน99
โอ้โหป๊า รอจน98ได้ไหม
99
96ถ้าเกิดป๊าไม่เอา98หรอกโดนให้96
เดี๋ยวรอตรงนี้
ตรงไหน ตรงไหน90เท่าไหร่
97
โอเค ใช่ถ้าเกิด98เท่าไหร่โดนแน่ มันเร็วมากเลยนะ เร็วกว่าคนวิ่งอีกนะ ป๊าทำอะไรอ่ะ จะแอบไปนะ
ยังรออยู่
97ใช่ไหม สบายหนูกำลังไป ทางป๊ายากเลย มาแรงแซงทางโค้งนะครับ
ถึงยัง
ยัง กำลังเร่งรีบเนี่ย
เขาก็ยังเท่มันตรงมาตรง
บอกแล้วระดับชำนาญโอเค
นี่ตำนานข้ามตึกเลย
หนูกะจังหวัดเพียเฉยๆ
มายังข้าจะออกตัวแล้วเนี่ย
ป๊าป๊ารอด้วย
รออยู่รออยู่
ถึง หนูใกล้ถึงป๊าแล้ว ประมาณ90เสียงดิ้นอย่างเพ่อะ ดังเอี๊ยดเลยอะ พิววิวพิวชุบชุบ ชุบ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 97คือตรงไหนอะ มันเอ้ยหนูร่วงอะ หนูใกล้ถึงแล้ว ป๊าเอาตัว
ใช่โอ้ไม่รอเลยอ่ะ
เอาตัวดิป๊า
อย่างโกงเลย
เย้หนึ่งไม่ใช่แล้วเย้ไม่ชนะ พี่เกมพี่เกม
อย่างโกงเลย
เย้พี่เกมเย้ ป๊ามาด่านตัวนี้ด่านนี้
เอาเล่นท่าโชนเพื่อนก่อนเนี่ย
ฮะ
เล่นท่าโชนเพื่อนก่อน
ฟิบชูฟิบชูฟิบ ฟิบชูฟูฟิบชูฟูฟูฟิบ
นี่
ป๊าไปด่านต่อไปกัน
ลานเล่นท่าอยู่ตรงนี้
ป๊าไปด่านต่อไป
นี่ลานเล่นท่าอยู่ตรงนี้
ป๊าด่านต่อไปด่านที่สาม